สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
สวัสดีครับแม่แสงครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แสงค่ะ
ครับผมเป็นคลิปที่สองเนาะครับเนาะ
ค่ะเป็นคลิปที่สองของงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะมื้อนี้เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศค่ะท่านผู้ชม
ครับ อากาศร้อนแห้งครับ
มาอยู่ทงมาอยู่กอไผ่มันห่อนแห้ง
ฮ้อนแห้งเนาะคุณแม่
ห่อนคักห่อนแน่ยังว่าเฮ
ค่ะ
้
บ่มีหมองสีอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ย มันมีหมองที่อยู่
ค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่ฝันอีกแล้วว่าสั่นฝันมือใดคุณแม่
ฝันวางสองเสมอนี่ละ
ค่ะ บอกสู้ฟังในฝันจังใดนอ
ฝัน มันห่อนหลายบ่มันฝันไป <laughs> ฝันว่าผ้าเด็กน้อยลูกหลานนั่นแหละจักบ่แม่นลูกหลานเจ้าของหรอกฮู้แต่ว่าเด็กน้อย
ค่ะ
พาลงไปห้องไปเล่นน้ำมันฮ้อน
อืม
บ้านนี้ แม่นั่นก็ ถือกระตาไปนำเอาโทรศัพท์ใส่กระตา
ค่ะ
บ้านนี้ก็ลงใน ในห้วยลงในห้องนี่ล่ะ เด็กน้อยจักเด็กน้อยจักไหน มีแต่เด็กน้อยผู้ชายแตกสวดๆอยู่ประมาณห้าปีนี่ล่ะเด็กน้อยนั่น
ค่ะ
เล่นน้ำแซวแซวอยู่แม่ก็ลงไปน้ำเขาอยู่ในห้องยมเขาอยู่แต่ว่าแม่หังบ่เล่น
อืม
พาลูกพาหลานอันเล่นน้ำบ้านนี้ ก็ย่างไป ย่างไปก็ไม่แต่เด็กน้อยน้ำก้นบ้านนี้ ก็เลยว่าโอ้ย สิขึ้นจากฟังบ้านนี้
ค่ะ
สิเลาะเลาะมากก็สิขึ้นมาฟังมาหากระตาว่าเอากระตาโทรศัพท์ตั้งไว้ในในฟังห้อง มาบ้านนี้ พัดมาเห็นโทรศัพท์เพ่บาดนี่
อืม
โทรศัพท์นั่นว่าเด็กหน่อยหักเคิงบาดนี่เอ้า
ค่ะ
เด็กหน่อยผู้ใดน้อมาหักโทรศัพท์กูถิ่มน้อหักเคิงหักกะหักทั้งกูซาดแบตทำหน้าว่า
ค่ะ
เฮ็ดจังไดน้อกูสิมีโทรศัพท์ใส่ในความฝันนั่นแม่ว่านะ
ค่ะ
พากันอันถามมันว่าไผละเฮ็ดโทรศัพท์ไม่ใหญ่ไผมาหักโทรศัพท์ไม่ใหญ่ถิ่มเด็กหน่อยมันนั่นก็บ่เว้าบ่ปากน้อ
ค่ะ
มันก็มาหาปะหายหนีไปเบิดเด็กหน่อยม่วนนะแม่ก็เลยมาถือเอาโทรศัพท์โอ้ยว่าเสียดายโทรศัพท์เด้ มันมาหักถิ่มบาดนี่
อืม
หักก็หักเคิงโตเสียบก้นเข้าสำนาว่า
อืม
ค่ะ
หมองปักเสียบสายสาดเลย
หมองซ้ายสาดเลยหักออกมาเคิงหนึ่งเลย
อืม
ว่าอันนี้มันก็เบิ่งได้อยู่แต่ว่าหมองสิ สาดเขามันบ่มีมันหักถิ่มว่ะ
ค่ะ
อืม
บาดนี้ ในความฝันนั่นก็เสียใจแห้งเสียดายโทรศัพท์
อืม ให้อยู่บ่ในความฝัน
ในในความฝันนั่นเสียดายแห้งเสียเสียใจแห้งยังวะหูเมื่อคืนยังเสียใจอยู่หนิงเบิ่งแน่
อืม
ยังเสียใจว่าโทรศัพท์เพ่นะ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
หูเมื่อคืนมาค่ำมึงโอ้กูฝันตัวนี่วะ
อืม
อืม
หูเมื่อยังเสียใจอยู่ว่าโทรศัพท์เล็กหน่อยมาหักถิ่ม
ค่ะ
อืม
เลยว่าโอ้ กูจะซื้อเลข อันเบอร์โทรศัพท์กูก็นะแม่บ้านนะ
อืมครับ
ค่ะ ตัวไหนอะคุณแม่
อันเลข
เลขหนาเอาเลขหนาก่อน
เลขหนานั่นศูนย์
เลขหนา
ศูนย์แปดศูนย์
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 แม่น
บ้านเลขท้ายสามตัวดิ
เลขท้ายสามตัวนั่น เจ็ดหกสอง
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 แม่น
เด็กเบอร์โทรศัพท์คุณแม่เนาะ
เลขเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ทั้งหน้าทั้งหน้าศูนย์แปดศูนย์
แม่น แม่นทั้งหน้านั่นศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ค่ะ เลขท้ายนั่น
เจ็ดหกสอง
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 เจ็ดหกสองกับศูนย์แปดศูนย์เนาะ
แม่น
ค่ะ
แม่น
ก็เอาซ้ำนี่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะเพราะว่าคุณแม่ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์
บ่บ่ต้อง ครับ
ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์
บ่ต้องตีเอาในความฝันเนาะแต่ว่าถ้า
ค่ะ
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นอยากตีไก่เพิ่นตีเอาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
เห็นฝันที่เล็กหน่อยมันบ่คุณแม่
ฝันเห็นเด็กหน่อยนะยังว่าไม่แต่เด็กหน่อยยังว่า
เด็กจูงเด็กหน่อยกันไปอาบน้ำบ่จูงไปอาบน้ำบ่หรือพากันไปอาบ
อืม
แล่นหลายๆไปเจอละมันแล่นออกก่อนแม่เด็กหน่อยไม่แต่ผู้ชาย
น้ำโอ้ ครับเด็กหน่อยจะ เด็กหน่อยนี่จะคนนะคุณแม่
ห่วยมันนับบ่ถ้วนเลยมันหลายจน
นับบ่ถ้วนเลย หู
จนจนว่าหนวกหูในความฝันนั่น
อืมครับหลายแห้งเซลๆ
อืม
หลายแซวแซวแซวอยู่ในหูหวยหูห้อง
เลย ครับ
อืมเด็กหน่อยเล่นน้ำมัน
เด็ก
เด็กหน่อยเล่น
ฮ้อน
หน่อยเล่นน้ำ
น้ำ
อืม
แต่ว่า แม่ว่าพวกจะซื้ออัน ลอตเตอรี่มันน่าจังใบแต่ว่าแม่ก็ซื้อซื้อไว้ละละใบหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมเป็นเลขหน้ากับเลขถ่ายเบอร์โทรศัพท์คุณแม่เนาะ
ลอตเตอรี่ แม่แม่ซื้อเลขท้ายมัน
ค่ะ
เลขถ่ายคุณแม่เพิ่นว่าสิเลขถ่ายเนาะ
ซื้อเลขท้าย
อืมเจ็ดหกสองเลยเนาะ
เจ็ดหกสองแม่ซื้อไว้ใบ
เจ็ดหกสองทั้งหน้า
ค่ะ
หนึ่ง
ทั้งหน้ากับศูนย์แปดศูนย์
ทั้งหน้ากะศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ค่ะ
เสียงโศกเสียงลาบไว้
เทื่อได้รางวัลใหญ่เนาะ
เพื่อได้รางวัลใหญ่
ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชม
ฝัน
ครับ
ฝันบ่ยาวดอก
ฝันสั้นๆเนาะ แต่ได้ใจความค่ะ
ครับ
แม่น
ก็คือเสียใจแห้งเพิ่นว่าค่ะรอบนี้
เสียใจแห้งยังว่าหูเมื่อขึ้นยังเสียใจยังว่า
ค่ะ ค่ะปกติถ้าแต่เก่าเลยถ้าฝันแนวนี้ส่วนมาก
ครับ
เลขสิเข้าเนาะค่ะ
ครับ
แม่น
เลขสิเข้าเพราะว่า
ถ้าเพิ่นถ้าผู้ใดอยากตีในความฝันกะอันนี้สิบอกเป็นแนวทางเพิ่มเติมเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่า ตัวเลขคุณแม่เพิ่นให้มาแล้วครับผมแต่ว่าบ่าวตะพูนขออนุญาต ถ้า เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมเพิ่นอยากตีเพิ่มเติมกะในความฝันเนาะครับเนาะถ้าจะตีเป็นตัวเลขกะ ดีตีได้ครับผมเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านอื่นก็เมนใต้คลิปครับผมตีได้ตัวใดกะก็เมนใต้คลิปเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่ากับเก่าเด็กน้อยกับหนึ่ง
แม่น
เก่าหนึ่งหนึ่งเก่าถ้าจะตีในความฝันเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้า
แม่นแม่น มันก็อาจเป็นไปได้
ครับแต่ว่าตัวเลขคุณแม่เพิ่นไขมาแล้วครับผม ก็จะบ่ตีเพิ่มเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นให้มา สามตัวสองหางแล้วครับผม
ค่ะกสิจับแค่ตัวเลขที่คุณแม่ให้มาเนาะค่ะ
ครับ
ส่วนเบาท่องพูนที่เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางฟังเนาะครับเนาะ
ตีเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ถ้าผู้ใดมักก็เอาไปเป็นแนวทางได้ค่ะแต่ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ คุณแม่แสงหลายๆค่ะ ที่เพิ่นมีน้ำใจเนาะค่ะ มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุขูสุคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชมคลิปที่สองของคุณแม่ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับผมขอถามเพิ่มเติมจักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะเผื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้อายุแม่จักปีครับ
แม่บอก
ครับ
แม่หกสิบสี่ล่ะ
หกสิบสี่ปีเนาะครับเนาะถามเผื่อไว้ครับผมเผื่อท่าน
ค่ะ
แม่น
ผู้ชมมันอยากรู้เนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่
แม่น
ค่ะ
เพิ่น เสียใจเพิ่นว่าครับในความฝันครับ
โอ้ยเสียใจอีหลียังวะ
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าโทรศัพท์เด็กน้อยเล่นโทรศัพท์
หูมาขึ้นมายังมานั่งเสียใจอยู่
อืมครับผมครับครับ
อืมค่ะ แสดงว่าฝันคักเนาะถ้า
ฝัน
อืม
แนวนี้
คักกันยังวะ
ฝันครับ
ค่ะ ฝันคักแห้งค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แสงครับ
ค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แสง ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ แม่แสงนี่เพิ่นฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชมฝันสั้นๆ เพิ่นฝันว่าเพิ่นพาเด็กน้อยเนาะค่ะ ไปเล่นน้ำในห้วยในห้องเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าก่อนเพิ่นสิไปนี่เพิ่นได้กระตาเพิ่นว่ากระตาหน่วยหนึ่งเพิ่นว่าเอาหอยศอกเนาะค่ะแล้วก็เอาโทรศัพท์นี่ใส่ในกระตาไปนำเพิ่นว่าค่ะก็พาเด็กน้อยไปเด็กน้อยก็หลายหลายเพิ่นว่าในห้วยไปเล่นน้ำย้อนว่าอากาศมันร้อนแห้งเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ พอไปเล่นน้ำแล้ว เพิ่นก็เลยว่างโทรศัพท์ไว้ในกระตาเพิ่นว่าก็พาเด็กน้อยเล่นน้ำพอกลับขึ้นมา โทรศัพท์ถูกหักเคิงเพิ่นว่าค่ะ โทรศัพท์ของเมแสงนี่ถูกหักเคิงเพิ่นว่า โดยความที่เห็นโทรศัพท์ถูกหักเคิงก็เสียใจแบบแห้งเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าบ่ได้ให้เพิ่นว่าแต่ว่าหันความรู้สึกนี่เสียใจแห้งเพิ่นว่าคือเห็นแต่โทรศัพท์เพิ่นว่าค่ะ เสียใจจนตื่นค่ะพอตื่นขึ้นมาแล้วยังนึกเสียใจเพิ่นว่า ยังนึกกังวลกับโทรศัพท์ที่ถูกหักไปเนาะค่ะมาค้ำมังโทรศัพท์โทรศัพท์ยังอยู่คือเก่าเพิ่นว่าค่ะ และแม่แสงเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือเลขสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะ เลขเบอร์โทรศัพท์สามตัวหน้าก็คือศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ค่ะ เลขเบอร์โทรศัพท์สามตัวท้ายเนาะค่ะเจ็ด หก สอง เจ็ด หก สอง แล้วก็เลขตีจากฝันเนาะค่ะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นเลขตีจากฝัน ผู้เฒ่าไปกับเด็กน้อย เพิ่นก็ตีเป็นเก้าหนึ่งเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แสงในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่แสงเบิดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ